สบายดีป่าลุงบ่พอส่องน้องมอสที่เก่าลุงเอ้ยมื้อนี้กินข้าวแลงลุงเอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งฮะบ่ได้ไปลุงเบิ่งอาหารการกินบ่ลุงเอ้ย
สบายดีปะลุง
หนึ่งหมักน้ำแล้วก็ลาบหมูบ่ลุงแล้วก็หนึ่งเห็ดบ่ลุงแซ่บๆบ่ลุง
ลาบหมู
ห้าบ่ลุงกินนำกัน บ่กินดิแม่ แม่น้องมอสบ่กินบ่ลุงเอ้ยเดี๋ยวน้องมอสขอกินก่อนบ่ลุงเอ้ย หิวข้าวตอนนี้
ออกที่บวงมา ทั้งหมด
อ่ะแสบจะสด
อืมสุด
เออสดสดสด
อ่ะสดเลิศจ้ะ
แสบสด
ว่า ยังไปแซ่บยังไปอะไรไป
อืม
มาเป็นน้องอยากดูครับ
จะมาเลยเพราะว่าใส่มอสเขาน้ำ
เขาเย็นดิเนี่ย
อืม
เอาติดเดียวนะ
อย่าให้น้องวันกินข้าวเย็น
สวัสดีป่าลุงกินข้าวนำกันป่าลุงเอ้ย
ข้าวเย็นเนี่ยข้าวเย็นอุ่นอุ่นข้าวเย็นเหนียว
อ๋อ แซ่บบ่แซ่บ ลาบหมูป่าลุงเอ้ย
อืมถามเขาใจเองเอาเลยจ้ะ เบิดแบบ
อืม กิน เสร็จหน่อยสดเอาคนน่ะ
เผ็ดเด้อคุณยาย
นี่บักหน้าดูไหม
ต้มยัง
จับเด้อ
กำหอน
ต้มฮอด เดี๋ยวเขาหู
หมวย
อืม
อืม
ยากินแสบก็เบิดเลยนะคะ
บ่อยๆแล้ว
ซื้อ คืออยู่ว่าแป๊บเดียว
ถ้าเราไปซื้อวางไรเนาะว่านตื้นเนี่ย
อืม
เบิดเลยเด้
ยามันจะกล่องให้หมูเช่า
อืม
มันอยู่ขาดไปซื้อให้ เราก็กินได้หลายฮะ
เขา
เอา
ต้มหอย
อืม
ก็บอกต้มน้ำกินก็ได้ เจ็บคอ
พ่อแม่
กินน้ำอุ่นๆ
อืม ไม่ได้เสพมีเอายังปีจะข่อยหึ มา
สดๆหลายเด้อ
ปีกเจ๊ ปีกเลย
แซ่บอยู่ แซ่บกินหลายๆเด้อเหี่ยไป
หอมเด้ จะไปเลยจากเนี่ย กินแซ่บกิน
อืม
ก็จะไม่เห็ดบัวเพชรก็ได้
เป็นบ่หึ เป็นบ่
ผ้าผ่าชุดหม้อเนาะเนาะ
เมื่อยเลย
เอา
อ่า
กินข้าวบ่กันเมื่อย
อืม ท่านไปปีกหายผัดบุกินบ่ได้เลย
อืม
มากินกับผู้ใหญ่
มักแบบลาบ
เปลื้องเปลื้องบ่ขึ้นบ่
กินนี่ดอกคันปีก
แม่นบ่
คันเห็นในผัด ขาวแน่
เออ
บ่ บ่เผ็ดเปล่า
เนี่ย เอาด้วยจ้ะ
จักยำแหลกยำบ่แหลก
มันข้าวสมาธิเนาะ
เอาไหม
หลุดมือเธอ แขวแขวดิ
กินกินกินขนมฮอนบ่
แขวแขวเหียน จะเฮ็ดจะเสือเต้งนะลูกแสบนะ
ไม่เหรอ
คนเนาะ เขาเห็น ดิน เย็นมาเรียนมาเย็น
เบิดบ่
หมดเขา
เปิดเขาอ่ะจ้ะ พวกตาสอนลูกแล้วมันกิน
กูอยากกินหัวยังไม่แล้วบ่ลืมอยู่
อืม
นี่มันแสบเนาะ อ่าตัวแสบก็คู่อีหลายแท้
เล่นไปกินข้าวลายมื้อนี้
เอาบอกนำ เป่าก่อน เป่า
<laughs> มันหอน หากันหนึ่งหากันโป่งลง
อ่ะ มันบ่เหาะดอกกิโล
บ่มีหยัง
ลงเหมียนจ้ะ หอนขนาด
หอยเผ็ดแล้ว เสียบอยู่
แซ่บบ่
เสร็จแล้วลูกจะหมกกันเหรอ
อ๋อขออิ่มอิ่มน้ำ
ผักเนี่ย
อืม
อ้าวแสบผ่านเลยเลย แสบ
มันก็ห้ามผู้เดียว
อืมกิน
ปนางกินเอื้อปะ มันบ่อิ่มนะ
บ่อิ่มบ่ กินหลายผักกินเผาใหญ่
แสบก็บ่อิ่ม
มันจะอิ่มเลย
ยัง เปิดได้ติ๊บ
เออไปได้จิบไปเลยเรากินเขาคนละจิบกันเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ
แอบดู ทำได้ผมมอก็ให้
เห็นไปกินข้าวลายได้มื้อนี้ อืม
แบบนี้
แซ่บดิ โอ้ยแซ่บเอ้ย
น้ำ
โอ้หยุกปูหยุกยังอีก
เอาอยู่นี่
มันหยำบ่อยากได้เฮ็ด
กิน
หยำบ่ค่อยแหลก
ยำ กินหลายๆบ่กิน
อืมกิน
เอานี่เอา เอานี่น้องมอสขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบาย
ช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าบ่คลิปหน้าปะลุง สบายดีคุณน่ะแสบหน่อยนำบายบายปะลุงเอ้ย
จุ๊บจุ๊บปะส่งจุ๊บ
ชงจุ่มบ่เนาะ
จุ๊บ
โอ้ย ไปแล้วปะลุง